พี่น้องทั้งหลาย ต้นกำเนิดมาจากสองพรรคการเมือง ก็คือพรรคประชาธิปัตย์และพรรคไทยรักไทย วันนี้พรรคไทยรักไทยกลายร่างมาชื่อว่าพรรคเพื่อไทยสองพรรคการเมืองนี้ยังไม่ปรากฏตัวบนเวทีของเราใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลายคำถามก็คือทำไมพรรคประชาธิปัตย์จึงไม่กล้ามาเผชิญหน้ากับพี่น้องประชาชนคำถามต่อไปพรรคเพื่อไทยหายหัวไปไหน กราบสวัสดีพี่น้องผู้รักชาติและปกป้องแผ่นดินไทยทุกท่านครับ พี่น้องทั้งหลาย เรามาวันนี้ เพื่อเป็นตัวแทน ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ เพื่อแสดงเจตนารมณ์ ให้คนทั้งแผ่นดินรู้ว่า ประเทศไทย ราชอาณาจักรไทยนั้น จะอยู่รอดมั่นคงปลอดภัยไม่สูญเสียดินแดนอีกต่อไปนี่คือภารกิจเพื่อชาติและประชาชนครับพี่น้องทั้งหลาย วันนี้ เรายืนหยัด ในการแสดงเจตนารมณ์ เพื่อจะยกเลิก บันทึกความเข้าใจ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ต้องยืนยันกับพี่น้อง ว่าที่เรากำลังมาอยู่ณที่นี่ เป็นเจตจำนงของประชาชนทั้งแผ่นดิน เราได้สอบถาม ตรวจสอบ สถานะ ของบันทึกความเข้าใจ หรือที่เรียกกันว่า เอ็ม โอ ยู เอ็ม มาจาก ภาษาอังกฤษที่บอกว่าบันทึก U มาจากภาษาอังกฤษว่าความเข้าใจชื่อเต็มคือ บันทึกความเข้าใจ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ว่าด้วยเขตแดนทางบกและบันทึกความเข้าใจว่าด้วยเขตแดนทางทะเลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พี่น้องทั้งหลายครับ ผมทบทวนให้พี่น้องฟัง ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ มันเป็นภารกิจที่สำคัญ เพราะจุดเริ่มต้นของการเสียแผ่นดินไม่ว่าจะจากรัชสมัยรัชกาลที่เก้า ส่งต่อมาถึงรัชกาลที่สิบล้วนแล้วแต่มีต้นเหตุจาก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม และ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ทั้งนั้น รัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ว่า สนธิสัญญา หรือข้อตกลง ระหว่างประเทศ ที่มีผลกระทบต่ออธิปไตยของรัฐ การเปลี่ยนแปลงเขตแดน หรือมีผลผูกพันด้านงบประมาณของรัฐจะต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาเสียก่อนถึงจะลงนามได้ พี่น้องทั้งหลาย รัฐธรรมนูญนี้ คือรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ลงนามกันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ลงนามกันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คำถามก็คือว่า ประโยค ที่บัญญัติลงในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งใช้รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ มีหรือไม่คำตอบก็คือมีครับพี่น้องทั้งหลาย ประโยคนี้ ที่บัญญัติ ในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มีอยู่ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คำถามก็คือ ทำไมรัฐบาลในขณะนั้น ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ ไปลงนาม บันทึกความเข้าใจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยไม่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภา คำถามต่อมา รัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร พรรคไทยรักไทย ไปลงนามในวันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทำไมไม่เอา เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มาผ่านรัฐสภา พี่น้องทั้งหลาย ต้นกำเนิด มาจากสองพรรคการเมือง ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ และพรรคไทยรักไทย วันนี้พรรคไทยรักไทย กลายร่างมาชื่อว่าพรรคเพื่อไทย สองพรรคการเมืองนี้ยังไม่ปรากฏตัวบนเวทีของเราใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย คำถามก็คือ ทำไมพรรคประชาธิปัตย์จึงไม่กล้ามาเผชิญหน้ากับพี่น้องประชาชน คำถามต่อไป พรรคเพื่อไทยหายหัวไปไหน พี่น้องทั้งหลายครับ เรา ต้องให้เกียรติและชื่นชม หัวหน้าพรรคและตัวแทนพรรคการเมืองที่ขึ้นมา ให้สัตยาบันกับพี่น้องว่าไม่เอา เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไม่เอา เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพื่อเป็นเกียรติให้กับพรรคการเมืองเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็น พรรคเป็นธรรมมาเป็นพรรคแรกบอกว่าไม่เอา เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ สองห้าสี่สาม พรรคที่สองที่มา พรรคประชาธิปไตยใหม่ไม่เอา เอ็ม โอ ยู สี่สาม ไม่เอา เอ็ม โอ ยู สี่สี่ และพรรคต่อมา พรรคพลังประชารัฐ ไม่เอา เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พรรค ภูมิใจไทยไม่เอา เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และเป็นพรรคการเมืองที่ยื่นญัตติในวันนี้ด้วย พรรคไทยสร้างไทยไม่เอา เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ส่วนพรรคประชาชน ยังไม่ได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าเอาหรือไม่เอา แต่รองหัวหน้าพรรคบอกว่าจะทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติของเราต้องรอดูต่อไปว่าเพื่อประเทศชาติของเราจริงหรือไม่ครับพี่น้องทั้งหลาย แต่ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกพรรคการเมือง ภารกิจนี้พี่น้องครับ เป็นภารกิจ ที่สำคัญ วันนี้ ถ้าเรายังมี เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อยู่ เราจะเสียแผ่นดิน เพราะบันทึกความเข้าใจ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เปิดโอกาสให้เขมรเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาประกอบ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตรงนี้น่าเจ็บใจครับ ทำไมพรรคประชาธิปัตย์ จึงยอม ให้มีการใช้แผนที่ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นหนึ่งต่อสองแสนนี่คือคำถามที่พรรคประชาธิปัตย์ยังไม่ตอบพี่น้องประชาชนทั้งชาติ พรรคประชาธิปัตย์ หัวหน้าพรรคคนแรก นายควงอภัยวงศ์ เกิดอยู่ที่ไหนครับเกิดอยู่ที่จังหวัดพระตะบองซึ่งเมื่อก่อนคือแผ่นดินของประเทศไทย ถูกฝรั่งเศส เอาเรือปืนมาปิด บีบบังคับให้ไทยต้องยก พระตะบองเสียมเรียบศรีโสพลให้กับฝรั่งเศสและคืนจังหวัดตราดมาให้เรา ตั้งคำถามกับพรรคประชาธิปัตย์ว่า หัวหน้าพรรค คนที่หนึ่งของประชาธิปัตย์ยังเป็นคนจังหวัดพระตะบองเลยทำไมการสูญเสียแผ่นดินวันนั้นจึงมาซ้ำรอยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พี่น้องทั้งหลาย เราต้องยืนหยัด กับพี่น้อง ประชาชนคนไทยว่า ตราบใดที่ยังมี เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อยู่นั้น เราจะต้องเสียแผ่นดินตั้งแต่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีไปจนถึงบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นายกรัฐมนตรี ฮุนมาเน็ต อาชญากรสงครามที่เข็นฆ่าคนไทยประกาศว่า ประเทศกัมพูชาประเทศเขมร จะได้แผ่นดินเพิ่มอีกไม่น้อยกว่า สองพัน ตารางกิโลเมตรทางทิศเหนือและทิศตะวันตกของเขมร แล้วทิศเหนือประเทศเขมรติดกับประเทศไหนครับ ติดกับประเทศไทย ทิศตะวันตก ของเขมร ติดกับประเทศไหนครับประเทศไทยนั่นหมายความว่ากัมพูชาเขมรต้องการเอาแผ่นดินไทยไปเป็นแผ่นดินของเขมรเราจะยอมหรือไม่ยอมพี่น้องทั้งหลาย เราไม่ยอมอยู่แล้ว แต่ ปัญหาว่าขณะนี้ มันยังมีตุ้มถ่วง ล็อกแขนล็อกขากองทัพไทยอยู่ ก็คือ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วันใดก็ตาม ที่รัฐบาลยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ วันนั้นกองทัพไทยไม่ต้องมีอะไรมาเป็นตุ้มถ่วงเราสามารถปฏิบัติการตามเส้นหนึ่งต่อห้าหมื่นแผนที่ของประเทศไทยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องทั้งหลาย กองทัพ ยึดถือแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น แต่มันมีปัญหาที่รัฐบาลไม่ยอมยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ นี่คือปัญหาเราต้องใช้พลัง ของพี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดิน เพื่อกดดัน ให้รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลแพทองธารหรือรัฐบาลหน้ายกเลิก เอ็ม โอ ยู อย่างเร็วที่สุดใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย พี่น้องครับ รัฐบาลแพทองธารชินวัตรจากพรรคเพื่อไทย เป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องการปกป้องแผ่นดิน และอาศัยประโยชน์จาก เอ็ม โอ ยู สี่สาม และ สี่สี่ ดังนั้น ตราบใดที่ยังมีแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรี ตราบใด ที่ยังมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เราไม่มีวันยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สาม และ สี่สี่ ได้ ดังนั้นให้สัญญากันครับพี่น้อง ไม่ว่าแพทองธารจะได้เป็นนายกหลังยี่สิบเก้าหรือไม่ได้เป็นนายกเราต้องจัดการกับนายกจากพรรคเพื่อไทยไม่ให้มีอำนาจต่อไปครับพี่น้องครับขอบพระคุณมากครับ
เฮ้
ครับปรบมือให้กับคุณไทกรพลสุวรรณอีกครั้งคร
อ้าว ครัับ
บ